กับทักทายสวัสดีครับสวัสดี FC ฟฝั่งไทยและ f อฟฟฝั่งลาวเด้อครับพี่น้องมาบอกส่องบอไก่พาทำแสบนวดอีกแล้วพี่น้องเลยมือนี้บอไก่บอลอะไรไปถ่ายคลิปทั้งไลายนะพี่น้องเนาะมาถ่ายคลิปอยู่หน้าโรงงานหรือว่าทางเข่าซอยบม่งบอไก่อยู่นะพี่น้องเนาะเพิ่นไดปั๊บปรุงเห็ดใหม่พี่น้องเลยถนนติ๊ดจี้พี่น้องเลยเป็นถุกหม่เป็นเห็ดใหม่แต่ก็เพิ่นว่างแนวทอหน้าใหม่ทอกับบักจก่หนึ่งี่น้องเลย ไก่จิภายางเหลาะส้มบุญเนาะสุดซอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่านเป็นเห็ดหอดพั่งสีกลางซอยเนาะพี่น้องเนาะเป็นป๊อปกรงใหม่เห็ดใหม่้ในรายการอ่าพี่น้องประเทศไทยถึงจะเม็นซอยนิดหน่อยถึงจะเป็นซอยนิดหน่อยสร้อยเขาอ่าเล็กๆน้อยๆเป็นไ้ความสำคัญถูกถนนหุนทางเนาะถูกซอยถูกถนนนี่ดับขึ้นถนนนิดหน่อยของอ่าซอยที่เขาบานของเบาไก่เนาะพี่น้องเนาะ เขาซอยหม่องบกไก่ที่พักผ้าใสตะกอนพิ่นปูด่างมกต่อยได้พี่น้องเลยแล้วเพิ่นลื้อใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นวางแล้วทอหนาใหม่บักใหญ่นี่พี่น้องพอกับบักใหญ่นี่เดี๋ยวบักไก่ชิพ่าหลอกยางเบิ้องนาะพี่น้องเนาะยางเบื้องเิ่นเฮ็ดมื้อนี้อในติดแต่เช้าเนาะแต่เช้าใน่นก็สิบ่ได้ท่านเฮ็ดงานเนาะบกไก่ชิพายางเลาะเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อไปไปเบิ่งน้ำบกไก่ได้พี่น้องเลยโอเคพี่น้องนี่เป็นเห็ดใหม่ได้พี่น้องเลยนี่ นี่ถนนดีๆได้พี่น้องเลยปูอ่ะปูนย่างดีแล้วัทุบใหม่ประเทศใหม่เพิ่งว่างสีว่างแล้วอกทอหนาใหม่แต่ก่อนมันบุมีอ่าทอระบายหนาลงคลองเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่งกระเฮ็ดใหม่ได้พี่น้องเลยถนนดีๆเบึงทอหนาพี่น้องป้าโตักแบบใหญ่บักโตพี่น้องเลยเล็กกับบักใหญ่ได้พี่น้องเลยนี่ได้มาตรฐานอันี้ีเนาะป้าตัวบางตีนี่เห็ดหม่ตัวชิดมาแต่ต้นซ้ออีกคนพี่น้อง ประเทศอ่าทางทางอันนี้ก่อนทางทางทางถ่ายซอยก่อนเดี๋ยวปชีปชีดไปหอดพุ่นหอดซอยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่อนทอนะพี่น้องเอ้ยปุปุป่าติเห็ดไม่เห็ดไม่กุฎไม่เห็ดไม่เบิดนี่ปชีบ้างแนวทอน่ามไม้เพื่อสิระบายิใบนาบม,มาจากอ่ยาถนนใหญ่เนาะพี่น้องลงคลองลงสูง่คลองล้างบ้านงมองว่าไกลอยู่ด้วพี่น้องนี่ ปลาตัวเป็นคุดใหม่เห็ดใหม่いいい้ะพี่น้องเป็นเห็ดไหนมากนี่ประมาณครึ่งเดือนนะแม่นะประมาณครึ่งเดือนแต่บลไก่กับบ้านพี่น้องบลไก่กับมาบัเห็นเป็นคุดข้อง่เนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาเดี๋ยวปลไก่จะพายยางเหล่าเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเดลยปลาตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ประเทศไทยพี่น้องเอ้ประเทศไทยบ่มีการยุติการสั่งซื้อพัฒนาถนนทนท่าทางเล็กหน่อยทางเล็กหน่อยเป็นเห็ดใหม่เนะพี่น้องเด้ยนี่บลไก่จะพายยางเหล่าเบิ่ง อู้ปรดอดกุญแจไปแล้วคือถอดกุญได้นี่ยเดอดกุญปล้วป๊าตัทองเป็นไงนะขุดลง่นะ่นกุจะกระทุนทุมทุมทุมแลวไปล้นกระเชิดถนนใหม่อาจนจิปูคนีตได้ปลาตนี่ ผู้เป็นเห็ดหอบผุนเลได้หอดกลางซอยนะกลางซอยและเป็นก็ต้องพัฒนาหนิเนื่องจากเสาเนี่ยนะผมบอกว่าท่านได้เร็วเร็วงานได้เป็นเลยหนิคือซอยจะเล่นพัฒนาซอย 10S เนี่ยออกมาจากถนนราบินท่าแล้วก็แยกออกมาจากถนนอ่าอเทยาได้พี่น้องโอ้เห็ดหอบผุน้พี่น้องกายอาชีพปริยาหอบผุนพี่น้องเนาะนุ่นดีๆได้พี่น้องเลยทำให้ปรับปรุงเห็ดใหม่เห็ดใหม่จนเบิด์ตต้องการพึ่งแอร์เป็นโค้งเล็กคักแน่ แบบโคกข้วเล็กเด้พี่น้องเอ้ยไปทุ่มไปัุ่มไปทุ่มไปทุ่มพวู้หูเป็นเห็ดหอดเลยกระป๋าไก่สีบอย่างออกไปนอกเด้อเดะออกไปนอกกราไก่ให้เบิรงกซับนีได้พี่น้องเดี๋ยวไก่ะปยสียางเขาไปในซอยเห็นเป็นสีเอาทอนี่ระบายลง่มคืออ่าคลองเนาะคือคลองน้ำเพื่อสระบายอ่าหนาออกมาจากถนนถนนใหญ่แล้วก็ลงคลองลงคลองน้ำที่อ่าทางหนาลุ่งานเขาบอกไก่นด้พี่น้องเนาะ อาทุบปะทุะทุบทุบแนี้นน้อยทะลุนดีนัพวน้อยทะุนดีก็ถูกใหม่เป็นเห็ดใหม่อาจจะปูคนกีได้ีนพี่น้อยปูคนกีแล้วการเฉีมไทยควบคุมขึนนาให้เบิงตลอดเลยอาจะปรอันโครงการประมาณเดือนหนึ่งหรือสงเดือนนี่ผู้น้อยแกกระเลเอยเนะพี่น้องนาะทนี่ พอบอกไงนี่พี่น้องเอ้ยงอถอดหนามพอละทถอระบายหนามมันนักหนี่ขุดไม้เห็ดไม้ต้นดีๆเลยทุบทิมนี่ต้นดีๆทุบทิมเห็ดไม้ปูนหน้าเป็นตัวไรเส้นชิบเส้นสิพาเส้นเป็นมั่งนี่โอ้โหไม่มีไงมีหนามนี่พี่น้องเอ้ยนี่โอ้โหฮะตัขุดไม้เป็นเห็ดไม้พี่น้องเอ้ยไกลขึ้นมายืนสูงกว่าเดียสูง ปั๊บตรวจรับสูงอีกีหรออึออ๊บอือโอพอแบบไงเดี๋ยิยระบ,บายนา้ำร่งคลองน้ำทีอยู่ร่องบานมองบ่ไกลผักผ้าใส่ได้เป็นเอย้ยปลาตัวนี่นี่นี่เดีวไปสิญระบายระบายออกมา,ากแต่พูนแต่ปากซอยแล้วก็มาลงสู่คลองน้ำลงสู่คลองน้ำลงสู่คลองน้ำช่วนี้แล้วก็ลงไปตามคลองเลยเหมือนลงไปตามคลองน้ำ แนบมือใกล้ๆพี่น้องโอ้ประเทศมาเลยพุ่นเป็นชุมพ่าจาะทั้งปากเสาะทั้งคลองหนาโนภาวณามันจะไหลท่ามของประเจ้างานล้ำบากนี่คืออะไรพระนางหล่อบึงเที่ยงชนิดเนี่เดี๋ยวค้อมขึ้นหนาจะได้บุไกล้ชุมพไทยเบิึงให้อีกรอบนึงเนาะพี่น้องถ้าซุดซอยตอนพระเทศถนนใหม่เนาะุ่นบึกติดทนหนาปักไงอลังการงานสางพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องเลยบุไกลกับพาเบิึงพระส้มเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ รถเข่าออกบ่ไหลได้พี่น้องเลยต่อเข่าอีกซอยนึงเนาะพี่น้องเนะาะบ่ไกลต่อไปอีกซอยนึงเข่าซอยนี้บ่ได้เลยออกไหลแต่อมอเตอร์ไซค์หรือว่าออกเข่าบ่ได้หอดหัน่นหอดมองบ่ไกลยางไปบองยานี่เนาะพี่น้องเอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนอกพี่น้องบ่ไกลสิม,มานำสเสนออ่าเคุนกอสางข้องน้าหรือว่ากอสางถนนใหม่อยู่ซอยมองบ่ไกลอยู่ซอยสิบเอ็ดอยู่ที่เรืนพนาซอยสิบเอ็ดพี่น้องเลยอยู่เนี่ยออกมาจากถนนลาดมินท่า เป็นเห็ดคลองระบายน้ำใหม่แล้วก็เห็ดถนนใหม่ถนนดีๆนะพี่นอ้องเลยต้งปักซอยจะเป็นปูข้นกรีดเออปูลาดยางบักต้อยแล้วนก็ทุบหม่เห็ดใหม่ปูข้นกรีดบาดนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวเคลื่อนขึ้นนาจะได้บักไก่จิมาไทยเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับค,บบคลิปนี้บักไก่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เรียพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับถกไข่เพื่อเป็นกำลังใจให้บักไก่เต็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนีบ้บักไก่ก็ขออวยขอลาวเพื่อนคนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสบายดีสบายดี